มงคลเสริมดวงประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ความเป็นมงคลของคุณ ถ้ามีโอกาสนะครับ ไปวิงวอนอ้อนวอนจุดธูปจุดเทียนถวายดอกไม้ สักการะบูชาอันควร หนึ่งในนั้นคือพระพรหมนะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าโอ๊ยอาจารย์ไม่สะดวกใจมีอย่างอื่นอีกไหมเช่นเคยครับ ต้นไม้ใหญ่ได้เช่นกันนะครับ ไปจับไปลูบไปจูบไปคำจะไปพูดคุยกับต้นไม้ใหญ่ ผมเชื่อว่าเทวดาคุ้มครองต้นไม้นั้นน่ะจะประทานพรคุณเต็มพิกัดเช่นกัน และเหนืออื่นใดนะครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกครับ หาธนบัตรใบสีส้ม สีโอรส สีอิฐสีไม้หรือสีน้ำตาลครับ ติดตัวไปเลย ตัวเลขมงคล เหมาะกับคุณอยู่ในนี้แน่นอนครับ ส่วนโหรวิศวะคำนวณได้ครับ มีเลข หนึ่ง ดาวอาทิตย์ เลข ห้า ดาวพฤหัส เลข หก ดาวศุกร์ เลข แปด ดาวราหู ขอให้ทุกท่าน รวยรวยสิ้นเดือนนี้นะครับ สวัสดีครับ